สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนำทุกท่านเข้ามาสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลปุ๋ยรุ่งอรุณลีกไทยลีกสามฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ โซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับวันนี้มากันที่สนามโกดกงสเตเดียมภายในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์ครับมาชมเกมคู่ระหว่างเจ้าบ้านสุรินทร์โขงชีมูล เอฟ ซี เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอุดรยูไนเต็ดครับนัดที่แล้วออกไปเสมอกับ ขอนแก่นมอนินแดงมาสุดมันเลยครับสองประตูต่อสองส่วนทีมเยือนนัดที่แล้วเล่นในบ้านพลาดท่าแพ้กับเมืองเลยยูไนเต็ดศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับเกมเริ่มกันท่านผู้ชมครับ วางยาวข้ามฟากมาเลยครับแล้วแม่นด้วยครับมาตกตรงนี้เอาละครับเก็บได้ก่อนด้วยทางด้านของนฤเบศนฤเบศจี้ใส่แล้วตัดในเลือกซ้ายปั่นลูกนี้โอ้โหบอลมันช้อนได้บอลแล้วประตูซ่าเข้ามาแล้วไม่ได้บอลแล้วหยอดมาแม่นเลยครับเอาหลุดขึ้นมาทางขวาแล้วเปิดเงยมาหน้าประตูเจอเพื่อนแล้วซัดเรียบร้อยเลยครับโก โกโกโกครับขึ้นนำหนึ่งศูนย์ตั้งแต่นาทีที่สิบครับโอ้โห เอ โอ้โหมาจริงๆครับสุรินทร์โขงชีมูลเกมต้นเกมวันนี้ครับกดดันแล้วก็วิ่งเข้าใส่จนได้ประตูแรกครับประตูขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับ ยี่สิบสามมาเปิดครับแล้ว ตรงนี้โอ้โหเป็นเจ้า อภิสิทธิ์ครับ เปิดพุกๆมาลุ้นแล้วโอ้ยโขกตรงนี้น่าจะเกือบอดโกแล้วซ้ำดับสองโอ้โหขานช่วยไม่ได้ครับแม่ อภิสิทธิ์ อภิสิทธิ์ตัดในแล้วครับจะเล่นหนึ่งสองกันพลิกได้ไหมหลบหนีเป็นโอ้ย เกรงใจกันเองแล้วเปิดมาเรียบร้อยไหมเรียบร้อยเลยครับโอ้โหตีเสมอได้รวดเร็วทันใจเหลือเกินเป็นโบบาซ่าล่ะครับ โอ้โหชิงกันมาแล้วแล้วกล้าเล่นในเขตนะครับหนึ่งสองกันแล้วสุดท้ายโบบาซ่ายืนรอที่เสาสอง เป็นประตูตีเสมอเรียบร้อยไปเลยครับนาทีที่สิบห้าเท่านั้นเองครับนำได้แป๊บเดียวครับเนี่ยครับจังหวะช้าภาพช้าเปิดมาแล้ว เข้ามาแคปอินง่ายๆครับเนี่ยตรงนั้นเจอหลอกกันมาง่ายครับ สุดท้ายเป็นโบวาซ่าครับที่ เนี่ยครับทั้งสองคนของอุดร สัญญาณมาเป้าหมายตรงนี้นิรันดร์นั่นแหละครับโอ้โห เรียบร้อยเลยครับ โอ้โห รักพงษ์นะครับขึ้นไปในพูดไม่ทันขาดคำครับ ไปยืนรอแล้วเปิดแม่นครับทั้งน้ำหนักทั้งทิศทางพุ่งเข้าหาศีรษะนิรันดร์แบบนัดพบเลยครับและนิรันดร์เนี่ยสะบัด เล่นทางไปที่เสาไกลครับโอ้เป็นเป็น
มึงมึงไปบ้านไปมึงไปบ้านเลย
ขออภัยครับเป็นหมายเลขเก้าครับ
มึงอย่ามาขัดแย้งกู
เป็นโรมาริโอหรือเปล่า ขออภัยครับเป็นโรมาริโอครับ นี่ครับขึ้นเช็ด ทรงผมคล้ายๆกันไปยืนตรงนั้นเนี่ยโอ้โห โอ้พลิกขึ้นนำสองหนึ่งเฉยเลยครับ
ประตูมันไม่ มันคีบอะ
ใกล้ๆศักดา ศักดามีขยับมาขอที่ บาโบซาเตะแคบๆตรงนี้แล้วหักข้อเข้ามาหลอกแถวสองซัดเรียบร้อยครับโอ้โห
เฮ้ยออกหน้าออกตา
ทำกันสวยจริงๆครับสุดท้ายมาจบที่
บ้านมึงอยู่อุดรเหรอ
โรมาริโอครับ ขึ้นนำสามหนึ่งเฉยเลยครับจากตามหลังหนึ่งประตู
เดี๋ยวก็มาเก็บตังค์
แล้วทำกันแบบปราณีตมากครับ
ทำเป็นแต่ดู
เอาไม่อยู่จริงๆครับ
ยิ้มเป็นไงล่ะ
ชยางกูลเจอ
ยิ้มมากเลยไม่เคยไอ้นี่เว้ยมันเคยออกหน้าออก
นี่ครับตรงนี้ครับเตะแคบๆตรงนี้แล้วตามไม่ทันครับคัตแบ็กมามีหลอกด้วยนะครับหลอกแล้ว
ไปเลยนะ
ซัดซ้ายลูกนี้แบบไม่มีใครขวางเลยครับ
ภาพไปส่งไปให้ตัน
นี่ครับ
ภาพไปส่งไปให้ตัน
จังหวะ
โอเค
ไต่เส้นขึ้นมาแล้วคัดมาเนี่ยมีหลอกให้ตรงนี้ทำลายจังหวะด้วยครับแล้วยิงดีด้วยครับ
ไปนู่นเลย
ปั่นมาตรงนี้โอ้โหได้อีกแล้วดูครับข้ามหัวไปง่ายๆเลยครับแล้วก็แม่หลุดขึ้นมาสามคน หลอกหนึ่งจังหวะแล้วยิงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับ
ง่ายๆ
โอ้หลุดลุ่ยเลยครับกองหลังของชีมูลบอลก็ดอกชอกข้ามหัวแล้วก็
เออเบาๆหน่อยก็ได้
หลุดขึ้นมายิงง่ายๆเลยครับ คราวนี้ เป็นทางด้านของ หมายเลขสิบสี่ครับดานุสรณ์วิจิตรปัญญายิงครบหมดเลยครับสามกองหน้า
มันไม่
โอ้มันลืม มันไอ้นั่นมันเซ
ดูครับบอลกระชอกข้ามศีรษะมาง่ายๆเลยนะครับ หลุดขึ้นมาหลอกหนึ่งจังหวะแล้วก็
ทุ่มเทก็ไม่ทุ่มเท
ซัดเข้าไป
เฉยรอหลับไปเลย
และผู้ที่ทำประตูที่สี่ให้กับอุดรยูไนเต็ดได้แก่ผู้เล่นหมายเลขสิบสี่ ที่ชยางกูลชยางกูลแก้วประสานเล็งแล้วเปิดปั่นเข้ามาตรงนี้บงเช็ดแล้วบอลตกตรงไหนตัวขวามารักสะพงคำมีเขตจังหวะสองถึงไหมไม่ถึง วิชิตดวงดีโอ้โหลูกนี้ก็แม่
ใช่ครับ
วราวุธ ชิงเหลี่ยมได้นะครับทางด้านของโรมาริโอสุดท้ายผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดเวลาในครึ่งเวลา แรกครับผลปรากฏว่าสุรินทร์ของชีมูล เอฟซีตามหลังอุดรยูไนเต็ด อยู่ที่สกอร์หนึ่งประตูต่อ สี่ครับฝากกับตัวก็เลยโดนดักครับ ดาวา ดาวาเปิดมาตรงนี้ได้มงแล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โห มีหนึ่งแอสซิสต์ครับแล้วกลายเป็นสำรองอย่างเกริกฤทธิ์รอดเมืองครับมามงลูกนี้ เสียบใต้คานครับโอ้โห มาแล้วครับสองประตูต่อสี่เหมือนครึ่งแรกเดะเลยครับต้นเกมนี่ได้ประตูก่อนครับ แล้วก็เป็นดาวาที่หยอดมาข้ามกองหลังพอดีครับเกริกฤทธิ์นี่มงแล้วบอลมันเช็ดใต้คานเข้าไปเลยครับตามมาห่างๆครับสองประตูต่อสี่
อย่างนั้นลงแล้วลงปั๊บเลยไป
จากผู้เล่นหมายเลขเก้าครับเกริกฤทธิ์รอดเมือง
และผู้ที่ทำประตูที่สองให้กับสุรินทร์โขงชีมูลได้แก่ผู้เล่นหมายเลขเก้าเกริกฤทธิ์รอดเมือง
สองให้กับ หมายเลขเก้าเกริกฤทธิ์รอดเมือง โนไลท์จังหวัดสุรินทร์ครับ ตรงนี้มาแล้วครับขึ้นมาอ้าวไม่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 แล้วให้ตรงนี้ล้ำหน้าไปแล้วครับโรมาริโอไม่ได้ครับประตูนี้ เข้าไปก็ไม่ได้นะครับไปแล้วช้าช้าต้องรอรอยกยกตัวสองไม่ล้ำรอปั่นลูกนี้ปัดทิ้งออกมามาริโอตามเก็บที่ อภิสิทธิ์ครับจะเปิดเข้ามา เปิดย้อยๆเอาไปปล่อยตกพื้นซะอย่างนั้นไม่มีใครขึ้นแล้วประตูก็ไม่ออกแต่โชคดีที่โรมาริโอนะ
ไม่
ทำอะไรไม่ได้มากกว่านี้ครับ อาจจะได้เช็ดได้เหลี่ยมตรงนี้ครับกลางอากาศ เพื่อคลุกคลิกหน้าประตูชัยพลเป้าหมายที่นันทชัยแล้วก็เลยนันทชัยมาหลุดมาถึงดาวาเอาครับดาวาที่เส้นหลังดาวาตัดในแล้วขวาดาวาใส่เองอู้กึ่งยิงกึ่งผ่านเข้าไปยังทุบทิ้งออกมาได้ชยางกูลแต่กลายเป็นทางด้านของกิติพงศ์ครับกิติพงศ์ปลื้มใจลงไปเก็บได้ก่อน งัดตรงนี้สวยเลยครับไปโจมตีตรงชยางกูลที่ขึ้นมาแล้วต้องชนตัดเกมตรงนี้เป็นใคร เป็นทางด้านของ ไม่ใช่นันทชัยนะครับก็เป็น ภัคธรภัคธรก็เหลืองแรกครับ เหลืองครับลูกนี้เข้าไปตัดเกมจังหวะที่ชยางกูลเสียตำแหน่งครับแล้วสวนสวนได้เข้าใจเลยนะครับว่าสวนตรงตำแหน่งของชยางกูล เข้าไปตรงนี้ก็ไม่ได้บอลเลยก็ไม่เจอบอลกระโดดชนเข้าไปก็ต้องยอม เสียฟาวล์แล้วก็เหลืองไปพร้อมๆกันครับ โอ้โหเป็นเหลืองแดงนะครับ ภัคธร ทางมีเลือกสามต่อสามคูตินโยจี้ไปตรงกลางเพื่อจะเพิ่มทางเลือกแล้วโอ้ไปเช็คอย่างนี้ก็หลุดเลยครับไม่ล้ำแน่ๆไม่ล้ำแน่ๆโยกหลอกแล้วยิงประตูที่ห้าก็มา เรียบร้อยเลยครับอืม ไปวิ่งสวนครับ <laughs> กองหลังนันทชัย ไปวิ่งสวนเช็คล้ำหน้าก็เสร็จเลยครับแทงช่องนี้ไม่ล้ำครับหลุดคูตินโญ่แทงช่องให้กิติพงษ์ปลื้มใจหลุดเข้าไปหลอกยิงง่ายๆครับขึ้นนำห่างห้าประตูต่อสองครับ
อุดรยูไนเต็ดได้ประตูที่ห้าจากผู้เล่นหมายเลขเจ็ดกิตติพงษ์ปลื้มใจ
ยังมีเปลี่ยนตัวอีกครับของจีมูลคนสุดท้าย
และสุรินทร์ของชีมูลขอเป็นตัวผู้เล่นครับโดย
นะครับ ในช่วงประมาณห้าทีสุดท้าย อ้าวสลัดมาได้อีกแล้วครับเจ้าโรมาริโอดวลกับนันทชัย ตัดเข้าในมันคูตินโยคุณโยยังไม่ยิงเลือกกิติพงศ์โอ้ยแล้วไป โอ้โหแม่กิติพงศ์ ได้ล่อเป้าอีกแล้วครับ ประตูที่หกครับมาจากกิติพงศ์ปลื้มใจครับ
อุดรยูไนเต็ดได้ประตูที่หกจากผู้เล่นหมายเลขเจ็ดกิตติพงษ์ปลื้มใจ
โอ้กลายเป็นลงมาลุ้นแฮตทริกกับกิติพงษ์เนี่ยครับ ฝ่าฝ่าฝ่าได้ด้วยแต่สุดท้ายธนาทิพย์ครับเข้ามาประคองบอลได้ แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับผลปรากฏว่าสุรินทร์ของชีมูลครับเปิดบ้าน พ่ายให้กับอุดรยูไนเต็ดด้วยสกอร์สองประตูต่อหกครับ